นานอยู่ เอาเลยครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านเลยเนาะ
ตอนเขาเล่นนะ
เราก็จะมาเล่นในเซิร์ฟของน้องเรานะ ก็ ถ้าอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ต้องรอเข้าก่อน เน็ตโคตรกาก
สุด
ก็ โอเค เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมปลูกก่อน จุบ
นี่หนูไม่ได้โกงนะโดโดโดนี่หนูเจอแกะนะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวขอว่าเล่นมา
นะครับ
ก่อน
ก็ ถ้าผิดพลาดทางใดหรือ เป็นยังไงก็แนะนำได้กันนะครับ
ก็มาเล่นอาชีพรอด ซึ่งเราก็ชนะอยู่
เฮ้ยตังตังเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
พี่เจอ
ใครรู้ก็ช่วยบอก
ใครรู้ด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปนะ โอเค ตัดเดี๋ยวผมตัดต้นไม้ ตังเดี๋ยวพี่ตัดต้นไม้ตรงนี้นะ
หนูหนูตัดสีส้ม
โอเคงั้นพี่ตัดสีนี้ เดี๋ยวพี่จะเอาปลูกเพิ่ม
แยกบ้านนะ
เออ
บ้านใครบ้านมันเลย
โอเค ตอนแรกอยู่บ้านเดียวกันก่อนดิ แล้วพอหลังๆแล้วก็ค่อยออกแยกกัน
เออพี่นายสร้างบ้านพี่นายปิดก่อนเลยมันจะสร้างบ้านของหนู
โอเคสร้างบ้านก็ได้ จัดไป
โอ้สายโหด
โอ้สายโหด
เลือกมาสร้างแบบ พี วี ไม่หรอกไม่หรอกชีวิตรอด
นะครับก็ เอ่อ ข้าวใครข้าวมันเหรอ
ไม่ไม่ก็เอาแมปเอาชีวิตรอดนั่นแหละ พี วี ไม่น่าหนุกในแบบนี้
ผมก็จะ เอ่ม ถ้าคลิปนี้ เป็นไรก็ขออภัยนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดี
พี่นายก็พูดดังๆหน่อยดิโหหนูไม่ได้ยินเสียงคนไหนพูดเลยอะ
โอเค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 มามา เดี๋ยวก็ ถ้า ผมก็หิวแล้วนะ แค่ตอนผมหิวด้วยแหละ เออ
อะไรอ่ะ บาร์บี้เล่นละครตอน
ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบอะไรก็ขออภัยนะครับ ก็ โอเค แล้วก็จะไปหาน้องเรานะ น้องเรานี่เป็นผู้ชายนะครับ แต่ ใช้สกินของผู้หญิง
<laughs> เพราะว่าเป็นเครื่องของน้องผู้หญิงนะคะ
ก็เป็นของเครื่องน้องผมละ ก็มาแคสกันเนาะ โอ้ย
มาคิดแจ็คเก็ตกันก่อนนะเหรอ มาตัดอะไรของหนูเนี่ย
เอากระแย่งไม้พี่อะไอเลว จึบว่ายน้ำโอ้ creeper น้องเปอร์น้องเปอร์
น้องก็ไม่อยู่
ฆ่าน้องเปอร์ดีกว่า อือฮือ ไฮสวัสดี
เอาตาย
เอื้อ ตายเลย
ตายแมว
เฮ้ยเจอเหมืองอ้อเจออีกตัว
เราเล่นเอาชีวิตรอดนะ
ได้เหล็กฟรีหนึ่งก้อนอัดเดอร์ เขาจะโหด
ได้ฟรีอะไร
เหล็กได้เหล็กฟรีหนึ่งก้อน
ไหน
นี่ไง โคตรจะโหดเลย
ทำไมอะ ทำไมอะ
creeper มาระเบิดให้
What
วอตเลย
ไปทะเลทรายแป๊บ
โอ้โหอากาศดีจังเลยเนาะ นานๆทีจะได้มาเที่ยวที
หนูเราวิ่งไปทะเลทราย อันนี้แค่ยักษ์บ้านนะอยู่นะแต่เป็นพันธมิตรกัน
ของพี่เด้งปะ
อะไรเด้ง
โอเคไม่เด้งไม่เด้ง ตอนนี้พี่มีเหล็กแล้ว พี่มีเหล็กใช้แล้วเว้ย เฮ้ยตังปิดมอสดิ
ทำไมอ่ะ
เออปิดมอส ไม่งั้นพี่ออกนะ
มันก็ไม่หนุกกันดิ
เออปิดก่อนนี้ ปิดก่อนขอร้อง ปิดยัง โอเคเดี๋ยวอาหารพี่มันจะลดไง ขอหาเหล็กก่อน ตอนนี้พี่มีเหล็กเก้าก้อนแล้ว โอ้ ตังตัง ตังสร้างบ้านเดียวกันเถอะเชื่อพี่
แล้วแต่
โอเคสร้างบ้านเดียวกัน
ตอนนี้ถ้าเจอไบโอมหิมะโคตรดี
ตังตัง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบไปกดไลค์ติดใจให้กดแชร์ แต่ถ้ายังแคร์กด subscribe ด้วยนะครับ